สวัสดีครับ ผมนฤปการรุ่งเรือง ยุคสมัยที่เทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทอย่างมาก ในการทำให้ธุรกิจเนี่ยสามารถเจริญเติบโตได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อให้ตอบโจทย์กับยุคสมัยปัจจุบันที่มีการแข่งขันสูง โปรแกรมจึงเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่สามารถนำมาใช้ในองค์กร เพื่อสนับสนุนการทำงานในด้านต่างๆ ให้มีความสะดวกและรวดเร็วมากยิ่งขึ้น หากคุณกำลังมองหาโปรแกรมที่ช่วยให้การทำงานได้ง่ายขึ้น วันนี้ผมจะมาแนะนำโปรแกรมที่มีชื่อว่า ESS Pro ESS Pro เป็นโปรแกรมที่ให้พนักงานนะครับ สามารถจัดการข้อมูลต่างๆ ได้ด้วยตัวเอง เช่น การลงเวลาออนไลน์ การลาออนไลน์ การขอ โอ ที ออนไลน์ โดยนะครับผู้อนุมัตินะครับ สามารถเข้ามาพิจารณาอนุมัติเอกสารได้ในโปรแกรมนี้ได้เลย เอาละครับทุกท่านคงอยากรู้แล้วสินะครับว่าโปรแกรม ESS Pro นี้จะสามารถเข้ามาช่วยแก้ปัญหาให้กับเราในด้านใดได้บ้าง ตามไปดูกันเลย
ลองใหม่อีกครั้งค่ะ ลองใหม่อีกครั้งค่ะ บันทึกสำเร็จค่ะ ลองใหม่อีกครั้งค่ะ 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 บันทึกสำเร็จค่ะ ลองใหม่อีกครั้งค่ะ ลองใหม่อีกครั้งค่ะ บันทึกสำเร็จค่ะ
เห็นไหมครับว่าปัญหาการลงเวลาไม่สำเร็จ การลงเวลาไม่ทันบ้าง ซึ่งการที่เราจะมาใช้เครื่องสแกนนิ้วร่วมกัน มันก็ดูลำบากเกินไป ผู้ประกอบการบางรายนะครับ ถึงขั้นยกเลิกการลงเวลาเลยก็มี แต่นั่นก็ก่อให้เกิดผลเสียครับ โดยที่เราไม่สามารถตรวจสอบในเรื่องของการลงเวลาของพนักงานได้ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการขาดลามาสาย ซึ่งปัญหาเหล่านี้จะหมดไปถ้าเราหาตัวช่วยในเรื่องของการลงเวลาได้ ไม่ว่าจะเป็นการลงเวลาในรัศมีที่กำหนด หรือการลงเวลาจากที่ไหนก็ได้ครับ เราก็จะใช้เทคโนโลยีมาเป็นตัวช่วยอย่างมือถือนี่ครับ ส่วนวิธีการทำงานเป็นอย่างไรไปดูกัน
สำหรับขั้นตอนก็ไม่ยากเลยครับ เมื่อเราเข้าลิงก์ของทางบริษัทแล้ว ก็ระบุ username password หรือจะเลือกจำค่าไว้เลยก็ได้ครับ โดยการกด remember my username และ remember my password ครับ จากนั้นก็กดปุ่ม timestamp เมื่อเข้ามาแล้ว ระบบก็จะแสดงข้อมูลโปรไฟล์ของพนักงาน วันที่ เวลา จากนั้นก็กด Stamp ครับ แค่นี้คุณก็สามารถลงเวลาได้แล้ว โดยสามารถตั้งค่าเพิ่มเติม ในการถ่ายรูปเพื่อยืนยันตัวตนก่อนลงเวลาก็ได้นะครับ พอขึ้นเวลาบันทึกสำเร็จแบบนี้ก็กดตกลงเลยครับ เห็นไหมครับว่าการทำงานไม่ได้ยากอย่างที่คุณคิดเลยครับ เพียงแค่คุณใช้ ESS Pro นอกเหนือจากการลงเวลาออนไลน์แล้ว เรายังมีส่วนอื่นๆนะครับที่น่าสนใจอีกมากมาย เช่น การดูสลิปออนไลน์ การกรอกใบสมัครงานออนไลน์ การขออนุมัติอบรมภายนอกออนไลน์ด้วยนะครับ หากท่านใดสนใจสามารถทดลองเล่น demo ได้ฟรี สามสิบ วัน หรือจะเข้ามาดูรายละเอียดเพิ่มเติมตามข้อมูลนี้ได้เลยครับ